สำบายดีพี่น้อง Hello everybody วันนี้ไม่มีอะไรนะ ฉันตั้งใจจะมาหลอกเล่นเฉยๆ ตั้งใจจะทำคลิปหลอกเล่นเฉยๆนะวันนี้นะ ไม่มีอะไรนะ วันนี้จะมาถอดไพ่ จะดูว่าวันอังคารเนี่ยจะมีหวยนะจะจะมีโชคมีลาภไหม ว่าจะมีโชคมีลาภไหมจะมาถอดไพ่ดูว่ามีโชคไหม มาถอดไพ่กันเลย วันนี้จะมาคุยเล่นๆจ้ะวันนี้ไม่มีอะไรนะคะ พูดถึงในการอ่า คอมเมนต์หรือว่า ที่เคยเอ่อเข้าไปดูคนอื่นนะที่คอมเมนต์นะนะ แล้วทีนี้บางที บางทีเราก็ไม่รู้ว่ากด กดกดไลค์หรือว่ากดไม่ชอบเนี่ยไอ้สองอย่างนะบางทีเราไม่รู้เราไม่เข้าใจใช่ไหมล่ะ บางทีเราไปกดที่ว่าไม่ชอบใจอ่ะไอ้กดที่อันนิ้วโป้งกดลงอย่างเงี้ย เพราะว่าเราเล่นเราเล่นไม่เป็นนะ เราเล่นโทรศัพท์ไม่เป็น เราไม่รู้ว่าความหมายของมันคืออะไร เราก็ไปกด เราก็จะกดคือว่าเราชอบ เราชอบไอ้ไอ้หัวโป้งลงอ่ะ หัวโป้งลงแล้วก็กดได้หัวโป้งลง <laughs> เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันมันหมายความว่ายังไงตอนที่สมัยที่ว่าเล่นใหม่ๆอะนะที่ว่าไม่รู้อะนะ เราก็กดเราก็กดไปเราก็กดเรื่อยอะนะแล้วก็ชอบไอ้ตัวนี้ เราก็กดให้เขากดที่ไหนได้มันหมายความว่าคือไม่ชอบ ไอ้ไอ้นี่โป้งกดลงอ่ะมันหมายความว่าไม่ชอบใจใช่ไหมล่ะเราก็ไม่รู้ เราก็ไปกดให้เขาแบบนี้ใช่ไหมล่ะ <laughs> บางทีเราไม่รู้นะเราเล่นไม่เป็นนะนะบางทีโทรศัพท์เราเล่นไม่เป็นถึงก็ตอนนี้ ถึงขนาดว่าตัวเองทำคลิปเนี่ยตัวเองก็ยังเล่นโทรศัพท์ไม่เป็นนะบางทีเราไม่เข้าใจ แต่ว่าเรามาถ่าย เรามาถ่ายอะไรอย่างเงี้ยมันง่าย มันง่ายแล้วถ่ายแล้วลงคลิปอย่างเงี้ยเรารู้เรามันง่าย ทีนี้เราก็ก็ดูก็เราก็รู้ใช่ไหมล่ะ ถ้าว่าเรามาทำอย่างอื่นเนี่ย เราจะไม่รู้ใช่ไหมล่ะเราไม่รู้เลยว่าเขาต้องทำยังไงบ้าง เราก็ไม่รู้เราเรียนเรา เราก็กดแล้วกดอีกเราก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนั่นแหละนะ เพราะว่าเรา มันมันไม่เข้าใจอ่ะถึงจะเป็นภาษาไทยก็ช่าง แต่เราก็ไม่เข้าใจอยู่ดี ในทางอ่า ภาษาของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย เราจะไม่เข้าใจนะมันแปลว่าอะไรอย่างเงี้ยไง เราก็ไม่เข้าใจนะ วันนี้จะมาถอดไพ่เล่นๆจะจะมาคุยเล่นๆนะคะ วันนี้ เพราะว่า จะมีหวยจ้ะก็เลยดูก่อนก่อนที่อ่าสามวันแล้วก็เราต้องมาดูก่อนแล้วก็ว่า อันนี้คือรูปของอันนี้คือของตัวเองนะคะ นี่คือของตัวเองนะคะจะไว้ตรงนี้นะคะ Hello everyone, don't scary, come to join with me. <laughs> Today I'm I'm talking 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 and uh, drink drink drinking beer. Don't be scary, huh? <laughs> Are you scary me? ไม่ต้องกลัวนะคะบ่ต้องย่านดอกเด้อบ่ต้องย่านดอกเด้อมาหลอกเล่นเฉยๆละจ้าบ่ต้องย่านเด้อฉันมาทำคลิปแบบนี้นะไม่ไม่มีใครเข้ามาดูนะฉันในการที่แต่งหน้าแบบนี้มันแต่งยากนะพี่น้องในการลบ ในการที่จะเราจะมาลบหน้าลบตามันก็ลบยากนะคะ <laughs> ในการที่จะมาแต่งหน้าสไตล์แบบนี้นะคะ มันลบยากในในเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกอะไร play play น่ะเขาเรียกฮอตเพลย์เหรอในสไตล์ที่ฮอตเพลย์ในสไตล์ที่ฮาโลวีนอะไรอย่างเงี้ยสไตล์แบบนี้นะมันแต่งหน้ายากจ้าเพราะว่ามันแต่งบางทีเราต้องคิดต้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะบางทีแล้วทีนี้เราแต่งแล้วทีนี้มันลบยากนะ <laughs> มันลบยากนะ แต่ว่าอยากจะทำคือเป็นอะไรที่แบบว่าทำให้ไม่เครียด บางทีก็มาหลอกเล่นเฉยๆอย่างนี้แหละอาจารย์เรามาถอดไพ่ก่อนนะคะกำข้ามกำข้ามกลางคืนห้ามดูแล้วกัน ถ้ากลัวก็ เด็กเล็กอ่าคนแก่ห้ามดูนะ ถ้ากลัวนะ <laughs> เห็นไหมมีคิ้วข้างหนึ่งไม่มีคิ้วข้างหนึ่งเห็นหรือเปล่าล่ะ <laughs> ไม่ธรรมดานะคะ <laughs> ไม่ธรรมดานะคะ มาถอดไปดูจ้ะมาถอดไพ่ดูว่าวันอังวันอังคารเนี่ย จะมีหวยนะวันอังคารเราต้องดูก่อนนะคะโอเค อธิษฐานเข้าไปแล้วนะคะ อธิษฐานแล้วทีนี้เราจะมา Scary, huh? Don't scary. I'm not eat people. <laughs> <laughs> ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่กินคนจ้า <laughs> มาหลอกเล่นเฉยๆจ้าพี่น้อง มาจ้าทีนี้เราจะมาดูแล้วนะคะ เพราะว่าอ่าช่วงนี้ก็จะเป็นอ่าแม่ใหญ่ทองม้วนออกมานะคะ ก็จะเป็นแม่ใหญ่ทองม้วนเพราะว่า อ่ากบน้อยตัวกบน้อยเองที่แต่งเป็นกบน้อยตัวเป็นเป็นกบน้อยนะคะ ตัวจริงกบน้อยนี่ก็จะไม่ค่อยออกมานะคะ เพราะว่าขี้เกียจไดผม ขี้เกียจแต่งหน้าจ้ะขี้เกียจแต่งหน้าเพราะขี้เกียจ ผมเนี่ยเรื่องผมเนี่ยทำยากมากเลยนะ เรื่องผมเรื่องการแต่งหน้าเนี่ย บางทีก็ยากมากเลยนะมันมันจะไม่ มันไม่สบโอกาสอะก็เลยก็เลยกบน้อยก็เลยไม่ออกมา ก็จะเป็นอ่าสไตล์แม่ใหญ่ทองม้วนออกมานะคะแม่ใหญ่ทองม้วนก็จะออกมาบ่อยๆนะคะคือ คือมันง่ายสำหรับในการแต่งหน้าแต่งตาในการแต่งตัว เพราะว่าถ้ากบน้อยออกมาก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งก็จะเป็นแบบว่าเรียบร้อยหน่อยนะคะ จะเป็นสไตล์กบน้อยนะคะ ตามธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นแม่บ้านธรรมดาก็อยู่บ้านก็ใส่เสื้อผ้าธรรมดาแต่ว่า คือเป็นคนที่ว่าขี้เกียจแต่งตัว เป็นคนที่ขี้เกียจแต่งตัวนะไม่อยาก ชอบสวยแต่ว่าไม่ชอบแต่งตัวนะ เป็นคนที่อยากสวยแต่ว่าไม่อยากแต่งตัว มาจ้าเรามาเรามาถอดไพ่กันเลยนะคะ ท่านผู้ชมก็จะมองไม่เห็นนะคะ ไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกให้ จะได้รับข่าวสาร จะได้รับข่าวสารจากญาติผู้ใหญ่ จะได้รับข่าวสารก็ญาติผู้ใหญ่มีคน อ่า พูดถึงในเรื่องเงินเงินทองทองในเรื่องเงินทองทองนะคะ มีคนพูดถึงมีคนอ่า พูดถึงในเรื่องเงินทองแล้วก็จะมีแบบว่า ขอเลือกไพ่สามใบก่อนนะคะ โอเคอันนี้เราไม่เอานะคะอันนี้เราไม่เอา มาดูว่าไพ่อะไรนะคะ สิบออกหมดแล้วไม่มีจ้ะ เนี่ย เหมือนเดิมถ้าว่าเดินทางนะ ถ้าฉันเดินทางเนี่ยก็ขอให้บนบานเจ้าที่เจ้าทาง ให้เขาเบิกทางในโชคลาภให้ก็จะได้ลาภเล็กๆน้อยๆอะไรนี่นะ เรามาดูว่าไพ่กบหน้าเป็นไพ่ ก็จะมีญาติผู้ใหญ่ พูดบ่อยมากเลยญาติผู้ใหญ่จะไม่ร่างกายจะไม่ค่อยดีจะไม่ค่อยสบายญาติผู้ใหญ่นะมีญาติผู้ใหญ่ฝ่ายชายจะไม่ค่อยสบายแล้วก็มีเอ่อ มีเอ่อเพื่อนฝูงญาติพี่น้องอะไรเนี่ยพูดถึงแล้วก็จะมีเอ่อ คนอายุสูงอาสูงคนสูงอายุนะ จะพูดถึงเราในเรื่องเงินเงินทองทองก็เหมือนว่าจะคอยอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ พูดถึงอะนะแต่ว่าโชคลาภแล้วไม่มีจ้ะไม่มีโชคลาภนะคะ ซื้อหวยก็ ก็ไม่ต้องซื้อเยอะนะคะซื้อแค่ยี่สิบพอนะคะเพราะว่าไม่มีโชคลาภในด้านในด้านทาง อ่าหวย ในเรื่องหวยเนี่ยไม่มีโชคลาภเอาง่ายๆแล้วกันนะไม่มีโชคลาภจ้ะ วันอังคารที่จะถึงนี้ไม่มีโชคลาภจ้าซื้อแค่ยี่สิบพอนะคะอย่าไปซื้อเยอะนะคะ เตือนตัวเองนะไม่ใช่เตือนใคร <laughs> วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยฉันก็ลืมอีกแล้วนะ ฉันเป็นคนที่ว่าชอบลืมวันที่ อย่างสมมติว่าวันนี้เป็นวันวันวันเสาร์ใช่ไหมฉันก็ลืมว่าเป็นวันเสาร์ฉันก็คิดว่าเป็นวันศุกร์เพราะว่าอ่าพอดีเมื่อช่วงตอนกลางวันเนี่ยเมื่อช่วงตอนบ่ายเนี่ยแม่ย่าโทรมา แม่ย่าโทรมาก็ไม่ถามแม่ย่าแม่ย่าบอกว่าวันอะไรถามแม่ย่านะแม่ย่าบอกว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ฉันก็นึกได้โอ้วันนี้เป็นวันเสาร์ <laughs> วันนี้เป็นวันเสาร์จ้าวันนี้นะคะเป็นวันเสาร์นะคะบางทีฉันเป็นคนที่ว่าไม่ค่อยคิดอะไรมากเท่าไหร่นะเป็นคนแบบว่าเรื่อยๆเปื่อยๆเป็นคนไม่ค่อยคิดวันเท่าไหร่อ่ะวันที่เท่าไหร่วันอะไรอย่างเงี้ยฉันไม่ค่อยคิดเท่าไหร่นะ ฉันก็หลงหลงลืมลืมเหมือนกันฉันไม่ค่อยจำมาเรื่องวันที่เท่าไหร่นะวันอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่ไม่ค่อยจำอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าเรื่องกับข้าวเนี่ยคือเรื่องใหญ่นะเรื่องกับข้าวเรื่องงานบ้านเนี่ยฉันเอาวันนี้ก่อนไอ้เรื่องอื่นฉันไม่ค่อยเท่าไหร่ล่ะนะ เรื่องอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่ โอเคจ้ะทีนี้เรามาคุยเล่นๆกันนะคะไม่ต้องกลัวบ่ต้องย่านดอกไม่ต้องกลัวนะคะใครที่เข้ามาแล้วเห็นสภาพแบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ <laughs> วันนี้ตั้งใจมาหลอกเล่นเฉยๆจ้า ขนาดฉันแต่งอย่างนี้คนยังว่าน่ารักเลยอะ <laughs> ขนาดฉันแต่งอย่างนี้ออกมานะคนยังว่าฉันน่ารักเลยอ่ะเออ คนก็ช่างชมเหลือเกินนะ พูดก็ไปพูดตรงๆนะบอกว่าน่ารักเออฉันแต่งหน้าน่ารักบอกฉันน่ารัก คาวาอิแน่ <laughs> I'm look beautiful. What you think? I'm look beautiful. <laughs> Don't scary. <laughs> Come to joy with me everyone. <coughs> Drink beer. Japanese, I think Japanese beer. Or Japanese, Japanese beer. ビール。ญี่ปุ่นビール。おいしいね。
ตอนนี้ฉันก็อาบน้ำอาบน้ำเรียบร้อยไปแล้วนะคะ แต่ว่า พอดีจะมาทำคลิปคุยเล่นๆนะคะ ก็เลยอาบน้ำอาบท่าไปแล้วทีนี้ก็มาแต่งหน้าแต่งตา เดี๋ยวฉันก็ต้องไปลบหน้าลบตาอีก โอ้ยลำบากเหลือเกิน <laughs> ลำบากเหลือเกินนะเนี่ย ไม่ใช่สบายสบายหรอกนะ <laughs> ชอบทำตัวเองให้แบบไม่ว่าง อืม ว่างไม่ได้ ว่างแล้วต้องหาอะไรทำสักอย่าง เออไม่งั้นฉันฉันอยู่ไม่สุขแล้วนะ ฉันอยู่ไม่สุขนะถ้าเกิดฉันไม่ทำอะไรสักอย่างเลยฉันอยู่ไม่สุขอ่ะเออ งามโบลางามโบลาสวยไหมคะ สวยไหมคะ I'm look beautiful. ข้างหนึ่งมีคิ้วข้างหนึ่งไม่มีคิ้วเอาเด้อล่ะ เอาเด้อล่ะ <laughs> อืม เมื่อวานเพิ่งสระผมไป วันนี้ที่จริงว่า จะแต่งกบน้อยออกมานะ แต่ว่า ไปไปมาวันนี้งานงานบ้านยุ่งเหลือเกิน วันนี้งานบ้านยุ่งแล้วก็ทำกับข้าว ทำอะไรหลายอย่างมันจะไม่ค่อยว่าง ยังหาเวลาว่างไม่ได้ก็เลยแบบว่า ถ้าเกิดว่ากบน้อยออกมาเนี่ยนะ แต่งสไตล์กบน้อยออกมาเนี่ยก็จะไดผมทำแต่งให้เรียบร้อยอะไรอย่างนี้ มันก็จะเสียเวลานะ ทีนี้ก็เลยเป็นแม่ใหญ่ทองม้วนออกมาแทนจ้า เพราะว่าง่ายในการที่ เราแต่งหน้าแต่งตาอะไรอย่างเงี้ยเราใส่เสื้อผ้าแล้วก็สบายๆออกมาทำแบบสไตล์แบบนี้นะคะ ก็ต่อไปก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกบน้อยจริงๆออกมานะคะ <laughs> ก็จะเป็นคนอื่นออกมานะคะ ก็คนคนเดียวกันนั่นแหละ <laughs> อย่าไปคิดมากเลย <laughs> ถ้าคนดูประจำประจำก็จะรู้ว่านะคะจะก็จะรู้ดีนะคะ ถ้าเข้ามาติดตาม เข้ามาติดตามนะคะ ประจำประจำดูเป็นประจำก็จะรู้ก็จะเข้าใจนะคะบางคนเข้ามาใหม่ๆก็จะไม่รู้จะไม่เข้าใจนะคะ บางคนก็ไม่รู้พูดถึงอะไรอะไรอย่างงี้ไง โอ้ย อากาศร้อนมากจ้า ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ตอนนี้ฉันว่างอยู่นะคะ เดี๋ยวจะไปจัดจัดการ เดี๋ยวจะไปจัดการกับข้าวกับปลาให้เรียบร้อย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยจ้ากับข้าว เตรียมไว้แล้วแต่ยังไม่ทำยังยังนั่นอยู่ เดี๋ยวจะไปจัดการทำคลิปเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปจัดการกับข้าว วันนี้ทำกับข้าวง่ายๆ ถ้า ถ้าใครชอบอ่าคลิปทำกับข้าวเป็นสไตล์แบบ อ่ะมันจะมีอ่ากับข้าวอีสานมั่งกับข้าวไทยมั่งกับข้าวฮ่องกงมั่งกับข้าวจีนมั่งนะ บางทีก็อาจจะเป็นแบบบางทีก็อาจจะเป็นอาหารฝรั่งมั่งเกาหลีมั่งญี่ปุ่นมั่งก็แล้วแต่นะ ถ้าใครชอบดูชอบติดตามก็โอเคนะ ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ถ้าไม่ถูกใจก็กดได้นะคะ กดไม่ถูกใจได้นะคะ มันมีหรือเปล่าล่ะ ในในคลิปที่ทำเนี่ยมันมีหรือเปล่าไอ้กดไอ้ที่ว่าไม่ถูกใจมันมีไหมล่ะหรือมันมันมีแค่กดไลค์อย่างเดียว ฉันชอบให้คนที่กดไม่ถูกใจอ่ะ <laughs> ฉันไม่รู้เป็นอะไรฉันชอบไอ้ตรงนี้จังเลยอ่ะฉันชอบคนที่ว่ากดไม่ถูกใจอ่ะอืม ไอ้กดที่ถูกใจให้ฉันไม่มันไม่ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่อ่ะฉันชอบไอ้คนที่กดไม่ถูกใจอ่ะเออมันมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นอ่ะฉันชอบจังเลยเนี่ย <laughs> เป็นคนผีบ้าบ้าบ้าบอๆจ้าพี่น้อง <laughs> ข่อยเป็นคนผีบ้าเด้ออย่าถือสาข่อยเด้อค่อยค่อยเป็นจังซี่ของข่อยแหละ น่า เห็นแต่งหน้าอย่างนี้ออกมาอย่ามาสะเอะยืมเงินอีกละ <laughs> จะมาก่อนเมื่อก่อนก็จะแต่งสไตล์อย่างนี้มามามาบ่นนะก็มาบ่นเรื่องคนที่จะมายืมเงินก็จะ ตั้งใจจะมาหลอกคนที่ว่าจะมายืมเงินนะจะได้เข็ดหลาบสักทีนะเห็นเห็นเราแต่งอย่างนี้ออกมาว่าเอามาด่ามาว่าแล้วนะ แต่วันนี้ไม่ได้ไม่ได้ด่าไม่ได้ว่าใครนะวันนี้ออกมาแบบตั้งใจจะมาหลอกโดยตรงนะคะ <laughs> วันนี้ตั้งใจจะมาหลอกโดยตรงนะคะ <laughs> ไฟก็สว่างโล่เลยอยากจะไปปิดไฟให้มันนั่นซะหน่อย สวยไหมคะ ไม่มีใครดูหรอก <laughs> คนคนยิ่งไม่มีคนดูอยู่ก็ยิ่งแต่งอย่างนี้ออกมาคนก็ยิ่งหนีหายกันไปใหญ่ <laughs> เออฉันชอบทำอย่างคลิปของฉันอย่างเงี้ยเออก็ตามใจฉันละกัน ฉันชอบฉันชอบของฉันอย่างเงี้ยฉันชอบสไตล์แบบเนี้ย <laughs> ฉันจะทำอย่างนี้แล้วจะทำไมล่ะเออ เออตามใจฉันนะฉันจะทำยังไงฉันทำให้ใครถูกใจทุกคนไม่ได้หรอก <laughs> ฉันทำทำตามที่ฉันพอใจฉันทำตามที่ฉันถูกใจฉันคนเดียวพอโอเคไหมล่ะเออ มาจะมาถอดไพ่อีกครั้งหนึ่งว่า ไอ้เบอร์เบอร์ตัวที่มันจะออกเนี่ยส่วนมากแล้วมันจะออกเบอร์ไหนเนี่ย มันไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ละอันเนี้ยถอดไพ่แบบนี้นะ แต่ไอ้ตะกี้เนี่ยมันแม่นไม่มีโชคไม่มีลาภนั่นน่ะ <laughs> ไอ้อย่างนั้นนะแม่น ดูทีไรไม่มีโชคทุกที ดูทีไรไม่มีโชคไม่มีลาภแล้วมันก็จริงๆอ่ะซื้อก็ไม่ถูกอ่ะเออ อันนี้เป็นที่ดูไพ่เนี่ยคือไพ่มอญนะ ถอดไพ่มอญไพ่ไพ่ป๊อกไพ่มอญ ไอ้ตะกี้ไอ้ที่ดูตะกี้เนี่ยเป็นไพ่มอญจ้ะเพราะว่าคนคนมอญนะเขาสอนให้ดูไพ่ เป็นคนอ่าที่ว่าดูหมอดูดวงดูหมออะไรพวกนี้นะเขาดูดวงดูหมออะไรพวกนี้เขาสอนคนอ่ะนะ ทีนี้เขาก็สอนอีกคนนึงอีกคนนึงก็มาสอนเรา เราก็เลยถอดไพ่พอถอดไพ่เป็น มา ทีนี้เราจะมาถอดไพ่แล้วว่ามันจะมีตัวอะไรนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ฉันก็ลืมอีกแล้วไหมวันนี้วันที่เท่าไหร่เนาะเอาอีกแล้วสิ โอ้ยเหลืออีกเป็นอาทิตย์กว่าจะหวยไทยเนาะ โอ้ยเดี๋ยวไปฝันก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งรีบด่วนค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวให้ฉันฝันก่อนให้ฉันฝันก่อนนะ มาถอดไพ่ว่ามันจะมีเบอร์อะไรออกเนี่ย ฉันแต่งหน้าแล้วเดี๋ยวฉันไปลบหน้าตาก็ลำบากฉันอีกแหละ <laughs> มันลบยากลบเย็นพี่น้องเอ้ยฉันแต่งหน้าออกมาอย่างนี้นะ คนดูก็ง่ายอยู่หรอกไอ้คนทำคลิปเนี่ยสิมันก็ยากลำบากอยู่นะ คนดูก็ไม่เยอะ โอ้ยลำบากเหลือเกินนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าง่ายๆดอกเด้อมาตามคลิปเนี่ยพี่น้องเอ้ยอย่าคิดว่าง่ายเด้อ คนดูก็ไม่มีมาทำคลิปจะมาทำทำนู่นทำนี่อีกให้มันเสียเวลา <laughs> คนดูก็ไม่มี ถูกใจอยู่สองสามคน พองวดนี้จะมีหกมีห้ามีเก้าอืม มีห้ามีเก้ามีหกนะงวดนี้นะ ห้าหกเก้า ห้าหกเก้างวดนี้ห้าหกเก้า เลขที่ออกห้าหกเก้าเออ อาถอดอีกครั้งหนึ่งโอเค เอ้ย วันนี้ฉันกินเบียร์หมดไปสองกระป๋องแล้วนะ <laughs> เป็นกระป๋องที่สองแล้วนะ ฉันไม่ไหวแล้วฉันเมาแล้วฉันเมาแล้วฉันไม่ไหวแล้วเดี๋ยวฉันทำกับข้าวไม่ไหวนะ ตอนนี้พูดกันลิ้นก็พันกันแล้วตอนเนี้ย เอาไม่สี่สี่สี่บีแปดเอา <coughs> โอเค จะซื้องวดนี้ฉันจะซื้อเบอร์ห้าเบอร์หก เบอร์สิบหกห้าหกสิบหก แล้วก็จะมีเบอร์สิบแปด เบอร์สี่สี่ สิบแปดสี่สี่ แล้วก็สี่แปด สี่แปด โอ้ยไม่รู้เอาอะไรดีช่างเถอะมันไม่แม่นหรอก อันนี้ไม่แม่นหรอกจ้าดูไปอย่างนั้นแหละดูปลอบใจตัวเองไม่ใช่อะไรหรอก กินอิ่มแล้วค่ะไม่กินแล้วนะคะ กินไปสองมื้อแล้วจ้า ตอนเย็นก็ไม่กินแล้วนะคะตอนนี้มืดค่ำแล้วจ้า เวลามืดค่ำอย่างนี้ก็อย่าดูแล้วกันถ้าเกิดว่ากลัวก็ ไปดูช่วงกลางวันนู่น <laughs> มาจามากินเบียร์อีกสองอึกก็จะไปแล้วจะพี่น้องจะไปลบหน้าลบตาก่อน เดี๋ยวฉันลองไปปิดไฟดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะ ฉันไปปิดไฟดวงตรงกลางนี้แล้วฉันไปเปิดไฟอีกข้างหนึ่งจะดูว่ายังไง I'm look sexy. <laughs> I'm look beautiful. Pretty. <coughs> บ้าบ้าบอๆแล้วพี่น้องอย่าถือสาค่อยเด้อ วันนี้ค่อยมาเล่นด้วยเฉยๆจ้าวันนี้ออกมาเล่นด้วยเฉยๆนะคะมาหลอกเล่น วันนี้ก็ตั้งใจจะมาหลอกเล่นเฉยๆนะคะวันนี้นะคะไม่มีอะไรจ้ะ ขออภัยหลายๆว่ากินเบียร์เข้าไปแล้วลมมันจะตีขึ้น sorry อืม สวยไหมคะ สวยไหมคะ จะไปแล้วพี่น้อง พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปนะก็เลยมาทำคลิปเล่นๆกับพี่น้องเฉยๆนะคะเพราะเนี่ยวันนี้เป็นวันหยุดก็เลยหยอกล้อเล่นเฉยๆนะจ๊ะ พรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์นะจ๊ะพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็อาจจะ คลิปใหม่จะไม่มีคลิปเก่านะอาจจะลงคลิปเก่าก่อนคลิปที่ว่าถ่ายไว้นะแต่คลิปใหม่อาจบางทีอาจจะไม่ลงเพราะว่าเป็นวันหยุดนะคะเพราะว่าคนที่บ้านเขาหยุดนะคะคนที่บ้านสามีอยู่บ้าน สามีอยู่บ้านก็จะไม่ว่างทำคลิปนะคะก็จะแบบว่าลงคลิปเก่า ลงคลิปเก่าให้ดูก่อนแล้วกันเอาไว้จะเป็นวันจันทร์อาจจะเป็นคลิปใหม่ก็ได้นะ จะไปแล้วจ้า อ่าสุขสันต์วันเสาร์แล้วกันนะขอให้มีความสุขวันเสาร์นะคะวัน วันพิเศษนะคะวันเสาร์ก็จะเป็นวันพิเศษวันหยุดของใครๆหลายคนบางคนก็อาจจะไม่ได้หยุดนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะก็ขยันทำงานก็ไปนะคะถ้าเกิดมีงานทำก็ทำงานนะคะไม่เป็นไรค่ะคนที่ว่าวันหยุดก็โอเคนะคะวันหยุดก็แฮปปี้ไปจ้า ก็หาอะไรกินแซ่บๆแล้วกันนะคะเป็นวันหยุดเป็นวันพิเศษ ถือว่าเป็นวันพิเศษของตัวเองแล้วกันวันไหนๆก็วันหยุดทั้งทีแล้วไปหาอะไรอร่อยๆกินแล้วกันนะคะขอให้มีความสุขจ้า ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า